THEDOMEvlog วันนี้พามางานหนังสือ <laughs> คือออกจากบ้านมาเที่ยงเพิ่งได้เข้ามาจริงๆอ่ะบ่ายสองสวัสดีครับ มาไม่ทันนะพี่
ไม่เป็นไรครับผมอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวคุยกันได้ครับ
ขอสัมภาษณ์ด้วยได้ไหม
ได้สิ
ใช่ครับ
โหนี่เพิ่งมาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใหม่ล่าสุด
1 2 3ไม่มีใครเอาวินัยไปจากตัวเรา
นอกจากตัวเราเอง
นอกจากตัวเราปล่อยมันไปเองดีจ้า <laughs> เจอใครแลนโซ่ ฮัลโหล THEDOMEvlog วันนี้พามางานหนังสือ
ไม่ได้หรอ ก่อนเราจะมาได้
กว่าเราจะมาได้ทุกคนคือวนมาจอดในศูนย์สิริกิติ์ก่อนละรอบหนึ่งสุดท้ายอ่ะต้องวนออกไปจอดรถไฟฟ้าใต้ดินกว่าจะได้จอดก็เป็นชั่วโมงอยู่คือออกจากบ้านมาเที่ยงเพิ่งได้เข้ามาจริงๆอ่ะบ่ายสองทุลักทุเลโอเคครับวันนี้พามาดูบรรยากาศงานหนังสือครั้งที่ 53มาในธีมปีนี้มาในธีมยอยักษ์อ่านใหญ่ถ้าเห็นคลิปโปรโมทก็น่าจะรู้กันว่ามันมียักษ์เยอะมากเดี๋ยวให้ดูว่าปีนี้จะแอบถ่ายนักเขียนได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่านะตอนนี้เราเลือกมานะเราเลือกมาวันอาทิตย์คนนับล้าน
มาอยู่กันที่เนี่ย
โอเคมาถึงข้างหน้าแล้วเราตัดสินใจตรงเข้าไปในงานเลย เฮ้ยมาวันนี้เราก็มีนักเขียนที่ตั้งใจอยากจะมาหาก็คือพี่รวิทย์ Mission to the Moon
และ
ซึ่งอันนี้มีสิทธิ์ยังได้เจออยู่แต่ว่าตอนแรกอะว่าจะมาหาพี่เอนิ้วกลมด้วยแต่ก็ไม่ทันซะแล้วตอนนี้ถ้าตามตารางของเพจคูปก็คือตอนนี้เลยเวลาแล้วคิดว่าน่าจะ ไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ให้กำลังใจพี่เอนิ้วกลมเสมอนะฮะมีหนังสืออะไรที่อยากได้ไหม อันนี้เดินสุ่มอยู่เหมือนกันการมางานหนังสืออะคือถ้าใครมาวันปกติอะ ก็จะมีพื้นที่เยอะหน่อยพื้นที่เดินเยอะหน่อยเอารถมาจอดได้ง่ายหน่อยแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะเอารถมาจอดยากมากงั้นเราลองไปบูธคูปกันก่อนไหม ไปเผื่อว่าจะมีโอกาสได้พบเจอก็แค่โบกมือให้แล้วกันนี่บูธประจำที่ชอบแวะมาหาคือ Avocado Books นี่ฮะ Avocado Books นะฮะ ยังไม่เจอพี่ทอมนะยังหาพี่ทอมไม่เจอนี่เจอบูธคูปแล้ว นี่ ไปดูมาถึงบูธคูปแล้วจ้า สวัสดีครับ มาไม่ทันนะพี่ รอบนี้บูธคูปมีหนังสือนอกจากสำนักพิมพ์คูปด้วย มีหลายเล่มเลย ไหนไหนเล่มไหนชู
เล่มนี้เป็นเล่มที่พี่นิดา เคยแนะนำให้เขาอ่าน
วิธีค้นหาสิ่งที่คุณอยาก
อยากทำที่ง่ายที่สุดในโลก นี่ไงคนพบชีวิต เฮ้ยเขามีไฮไลท์ให้ด้วยนะ ไฮไลท์ชี้นำ
ไฮไลท์ให้ก่อนเลย สำนักพิมพ์คูปเยอะมากครับหนังสือ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีหนังสืออะไรบ้าง
อ๋ออ๋อโอ้โหขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับโอ้ดีใจใช่ครับใช่ขอบคุณมาก
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาไม่ทัน
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมอยู่แถวนี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยวคุยกันได้ครับ
เมื่อกี้มาจากบูธคูปแล้วปีเป้าอยากไปอีกบูธหนึ่งคือบูธของครูพี่แอนก็เลยพี่ออมเขาอยากดูหนังสืออยู่ก็เลยให้พี่ออมเขาดูหนังสือที่บูธคูปไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราขอมาที่บูธของครูพี่แอนก่อนหาก่อนบูธครูพี่แอนอยู่ไหนจริงๆวันนี้เป็นวันที่นักเขียนจะมากันเยอะมากนะไม่ว่าจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ตามเนาะใครชื่นชอบนักเขียนสำนักพิมพ์ไหนก็มาหานักเขียนได้เลยดูตารางว่านักเขียนแต่ละท่านเข้ามากันวันไหน แล้วเราก็มาวันนั้นได้เลยผมอยากเจอครูพี่แอนมากเรียกได้ว่างานหนังสือเป็นงานที่จะเป็นโอกาสให้ผมได้เจอครูพี่แอนนะครับ C17 นะจ๊ะทุกคน C17 C17 นี่ C17 ทุกคนเยอะอยู่นะนี่เลย อยู่มุ้ย พอไลฟ์อยู่อ่ะเดี๋ยวดูหนังสือก่อนแล้วกันเขามีโปรอะไรบ้างบุฟเฟ่599 3เล่ม899ได้อีก3เล่มขออนุญาตแอบถ่ายครูพี่แอนนะครับ อะไรเขาไลฟ์อยู่นะเราไม่อยากรบกวนเขา คนทีมงานน่ารักมากบอกครูพี่แอนให้มาเจอด้วยน่ารักมากขอบคุณมากครับขอบคุณ
ยินดีค่ะ มาแล้ว
ครูพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อันนี้ผมมาเจอเพราะว่าอยากเจอครูพี่แอน
จริงเหรอ
ติดตามไอจีช่วงแรกๆเลย
โอ้ตั้งแต่ช่วงที่คุณครูมีกี่ฟอ จำได้ไหม
หลักพัน
หลักพันโอ้ตอนนี้หลักล้าน
หลักพันใช่
Oh my god
เป็นติดตามเพื่อแบบว่าดูว่าภาษาอังกฤษตอนนี้เป็นยังไง
อ่า
แล้วผมขอสัมภาษณ์ด้วยได้ไหม
ได้สิ
เป็นเล็กๆน้อยๆเนาะ
ได้เลย
อาจจะคือผมอะทำช่องเหมือนกันแต่ผมทำเกี่ยวกับ
อืม
หนังสือความรู้แล้วก็
อืม
AI ทุกวันนี้
อา
แล้วก็ทำงานวิจัยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะถามครูพี่แอนว่าคิดว่าทุกวันนี้ทิศทางการศึกษาภาษาอังกฤษกับ
โอ้ อืม
AI อะครับในอนาคตมันจะเป็นยังไง
โอ้โฮครูแอนต้องบอกว่า AI จริงๆมันเข้ามาเปลี่ยน ทิศทางการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของพวกเราได้จริงๆนะอย่างคือเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเรายังไม่ค่อยไว้ใจในสิ่งที่เรา search สักเท่าไรเพราะว่าบางทีแปลออกมามันก็จะมีความแปลกๆใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ครูพี่แอนยอมรับเลยว่าระบบ AI อะมันฉลาดขึ้นมากๆมันสามารถที่จะรับฟังเสียงของเราแล้วตอบโต้กลับมาเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้ด้วยแล้วเสียงเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เสียงที่แบบเหมือน
อือฮึ อ่า
AI ไปแล้วอะ
ไม่ ไม่ใช่ซิริ
ใช่ มันกลายเป็นเสียงที่เหมือนกับเฮ้ยเรากำลังคุยกับคนคนหนึ่งอยู่เลย
มีจริตจะก้าน
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพี่แอนเลยอยากให้ทุกคนน่ะค่ะ take advantage ตรงนี้จาก AI ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ
อืม
ให้เราแบบ คือให้เราเปิดใจกับมันอะคือบางคนก็จะมองว่าเฮ้ย AI แล้วมันจะได้แล้วมันจะอย่างนี้ลองดูก่อนแล้วเราจะรู้สึกว่ามันช่วยเราได้เยอะจริงๆแต่อย่างไรก็ตามครูแอนก็มองว่าเราก็ควรจะมีพื้นฐานไว้บ้างไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องคุยอะไรกับเขาเราจะต้องถามอะไรกับเขาเพราะฉะนั้นคือเสริมความรู้ให้ตัวเองไปด้วยระหว่างที่เราฝึกฝนกับ
ครับ
AI นั่นเอง
โอเคครับ
ถูกต้อง
แต่อย่างไรก็ตามการศึกษาจาก AI ก็ ทุกวันนี้มันก็เป็นยุคสมัยทุกวันนี้เนาะแต่พี่แอนก็ยัง
อืม
รู้สึกว่า อ่านหนังสืออ่านผ่านหนังสือก็ยังสำคัญอยู่
ยังสนับสนุนให้เราอ่านหนังสือด้วยเพราะว่าหนังสืออะมันคือการเรียบเรียงมาแล้วจากคนที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ
อืม
นะคะเป็นระบบระเบียบไว้แล้วคือพี่แอนใช้
อืม
AI เยอะนะแต่พี่แอนแค่รู้สึกว่าบางทีเวลาเราหาข้อมูลอะไรก็ตามอะค่ะบางทีมันยังไม่ได้เป็นระบบมันอาจจะยังมีความสเปะสปะอยู่บ้างซ้ายบ้างขวาบ้างแต่ถ้าเราอ่านเป็นหนังสือจากคุณครูที่เชี่ยวชาญการสอนจริงๆอะค่ะแน่นอนว่า
ครับ อ่า อืมอืมอืม ครับ อ่า
นึกออกไหมเขาเรียบเรียงมาเป็นระบบจริงๆ1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วเราเรียนรู้เป็นระบบอะสมองยังไงมันก็จดจำได้ดีกว่ามันเข้าใจได้มากกว่าอยู่แล้ว
ถูกครับใช่ อ่า อืมสุดยอดมากเลยวันนี้ยินดีมากได้เจอครูพี่แอน
อืม ยินดีเหมือนกันชื่อน้องอะไรคะเดี๋ยวไปตามติดตามช่องด้วย
แล้ว ชื่อโดมครับแล้วก็ช่องชื่อ Good Bullet Bullet ที่แปลว่าข้อย่อยหมายถึงข้อย่อย
Good Bullets ว้าวโอเคเดี๋ยวคุณพี่แอนไปขออนุญาตไปติดตามเขียนหนังสือด้วยเหรอหรือว่าแบบอ่านแล้วก็
ครับ ขอบ ขอบคุณมาก
review
เป็นทำคอนเทนต์ครับแล้วก็ทำมี
อืม
review หนังสือบ้างผม
เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคุณครูไปกด
วันนี้ดีใจมาก
follow
ขอบคุณมากครับครูพี่แอนคือเดินออกจากไลฟ์มา
ใช่
<laughs> ขอบคุณมาก
เพื่อมาหาเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับและ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะฮะ
ได้สิได้สิ
แล้วเดี๋ยวอาจจะเอาหนังสือไป review หน่อย
อุ๊ยได้เลยจ้ะมาจัดการเลย
ได้ครับ ขอบคุณครับนี่ แกตะกี้ครูพี่แอนน่ารักมาก ฉันว่าฉันต้องโดนตกหนังสือครูพี่แอนหนึ่งเล่มแน่นอนรอดูเลย review หนังสือครูพี่แอนใน TikTok คือจริงๆอ่ะติดตามครูพี่แอนใน IG อ่ะมาค่อนข้างนานมากอ่ะแต่อย่างที่บอกเลยตั้งแต่แบบหลักพันอ่ะเราเห็นมาตลอดนะแต่แค่ไม่รู้ว่าเขาขายหนังสือแล้ววันนี้เห็นหนังสือเขาแล้วแบบโอ้เขาทำผลงานเยอะมากเราเห็นคอร์สเราเห็นหนังสือเขาอ่ะค่อนข้างเยอะเลยเราก็เลยแบบโอ้โหเยอะมากเยอะจริงๆแล้ววันนี้คือไลฟ์อยู่อ่ะแต่บอกพนักงานนิดเดียวเขาลุกออกจากไลฟ์เลยแล้วก็เดินมาหาเรา น่ารักมาก ตอนนี้เดี๋ยวกลับไปบูธครูไปหาพี่ออมก่อน แล้วเดี๋ยวเสร็จภารกิจของพี่รวิทย์ก็เป็นอันแบบเดินชิวๆแล้ว หลังจากนี้ก็จะเดินชิวๆแล้ว เอาหนังสือที่ตัวเองอยากได้แล้ว ถามว่ามางานหนังสือมีหนังสือที่อยากได้ไหมมีครับ มีหนังสือหลักๆ ที่อยากได้คืออยากได้หนังสือเกี่ยวกับ AI Machine Learning Mathematics อะไรประมาณนี้ แต่ที่ดูไว้คืออยากดูเป็นพวก หนังสือภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยลงบูธอีกแล้วทุกคนมีลาบูบูด้วย ถึงตอนนี้น่าจะไม่รู้ว่าแกะกล่องวันพีซครบหรือยังก็ฝากไปติดตามซีรีส์3บทเรียนจากตัวละครวันพีซด้วยนะ แกวันอาทิตย์คนเยอะมาก งานหนังสือมีถึงวันจันทร์นะ จันทร์ที่ 7 เมษายนฉะนั้นก็ถ้าใครจะมาแบบวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยต้องเผื่อใจไว้ว่ามีคนเยอะแน่นอน แต่ถ้าจะมาแบบ เย็นวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยคิดว่าคนยังไม่เยอะเท่าวันเสาร์อาทิตย์โดนตกไป2เล่มนะจ๊ะ ตอนนี้ขออนุญาตต่อคิวนะครับพี่แท็บมาบ่าย 3แต่ตอนนี้คิวยาวแล้วเดี๋ยวต้องนึกก่อนว่าเราอยากคุยอะไรกับพี่แท็บอยากพูดคุยอะไรกับท่านกับพี่แท็บบ้างจริงเมื่อวานเกือบได้เจอพี่แท็บเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปเจอพี่แท็บงานฉลอง1 ล้าน sub ของ Mission to the Moon แต่ว่าเมื่อวานยกเลิกเพราะว่าเมื่อวันศุกร์มีแผ่นดินไหวเขาก็เลยยกเลิกไปก่อนอันนี้ก็เลยได้เจอเป็นวันแรกโอเคเดี๋ยวต่อคิวรอก่อน แท็บมาแล้วจะมาแล้วโอเค FC อย่างฉันต้องตั้งสตินะว่าจะคุยอะไรกับพี่แท็บบ้างตอนนี้ตื่นเต้นมากต้องเตรียมหนังสือทั้งหมดคิวต่อไปแล้วแท็บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีหลายเล่มเลย
วันนี้มาเป็นเพียบเลยนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เพิ่งมาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใหม่ล่าสุด
อันนี้ก็เริ่มต้นอ่านหนังสือก็เป็น3เล่มนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
ใหม่มากใหม่มากคุณอะไรครับ
ชื่อโดมครับ
สะกดยังไงเอ่ย
DOME ครับ
D O
ME
โดมอ๋อคุณโดมโอเคคุณโดมนะฮะ
ใช่ครับ เมื่อวานอดเจอพี่แท็บเลย
เมื่อวาน
เราไม่ได้วิ่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่เมื่อวานไม่ได้วิ่ง <laughs> ทั้งแผ่นดินไหวทั้งฝุ่นก็เลยแบบไม่ไหวละ
<laughs> วันอด อ๋อเอาฝุ่นด้วยใช่ครับใช่ใช่
ฝุ่นด้วยฮะฝุ่นเมื่อวานฝุ่นเยอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแผ่นดินไหวแล้วน่าจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าเพราะว่าคนต้องกลับไปจัดการอะไรเยอะ
ใช่อยาก
น้องๆพี่ก็ไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่ทีมงาน
ครับ อยากบอกพี่แท็บว่าผมอะหลังๆอะเริ่มนั่งสมาธิแล้วเปิด Mission to the Moon ฟังระหว่างนั่งสมาธิแล้วอะ
อ๋อดีเลยฮะดีครับเป็นสิ่งที่ดีครับ
เป็นแบบว่ามันอยู่เงียบๆแล้วพอฟังครบทุกข้อมันจะเหมือนแบบ มันได้ครบจริงครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นโพลารอยด์กับพี่แท็บด้วยได้ไหม
ได้ครับผม
แล้วก็หลังๆผมฟังเรื่องพวกวินัยจากพี่แท็บอย่างเงี้ยผมอยากได้แบบข้อความที่ พี่แท็บรู้สึกว่าถ้าได้อ่านแล้วอ่ะผมจะมีกำลังใจในการแบบสร้างวินัยให้ตัวเองครับอยากให้
ได้ครับ
เขียนไว้ข้างหน้าสุดเลยก็ได้ใช่ครับ
ตรงนี้นะ
กับ product ล่าสุดของ Mission to the Moon
ใช่หนังสือนี้พี่ คิด structure เองเลยพี่ชอบมาก
ผมว่า structure นี้ดีครับ
ใช่พี่ใช้จนพี่อยากได้แบบเนี้ยพี่ก็เลยทำมาขาย
จริงมีครบนะครับ meeting ผมก็มี
ดีขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวผมลองใช้สักประมาณ เดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบ review ลง TikTok ใน YouTube อีกทีหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
โอเค เอารูปนี้แล้วกันแหมโปรโมทหนังสือหน่อย
อ่านเลย ได้ครับเดี๋ยว อันนี้เป็นรูปก่อนนะครับโอ เคครับ เดี๋ยวขอเป็นโพลารอยด์อีกรูปนะครับ
ขอบคุณมากเลย
อันนี้ให้พี่เอเซ็น ไปเจอกันแล้ว
คุณอะไรครับ คุณออม
ของผมแล้วกันครับ กล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3โอเคครับ จับฉลากได้เลย
ได้น้ำมึง ได้หน้าบึ้ง อะไรไม่ได้
ให้พี่เอ๋ใช่ไหม
ใจในการอ่านให้จบ
เออต้องอย่างนั้นดิวันนี้บ้งมากเรื่องโพลารอยด์
จริงไม่ควรเอามาให้ขายขี้หน้า
แต่ไม่เป็นไรเราได้อย่างหลายอย่างละ ได้รูปได้ลายเซ็นได้ ข้อความดีๆ
โพลารอยด์แกทุกคนก็แย่
ไม่ถ้าเราคิดว่ามันแย่เราก็จะแย่
โอเคโอเค
เราต้องไม่คิดว่าตัวเองแย่อันนี้พี่ออมให้ พี่เอเซ็นนะครับ เชิญดิเชิญดิ ไปเราต้องหาพื้นที่เก็บหนังสือกันก่อน หลักๆเมื่อกี้ที่เราไปขอจากพี่เอพี่แท็บอ่ะเขาไปขอเรื่องวินัยเพราะเขาอยากมีวินัยเพิ่มขึ้นที่ แท็บเขียนว่าทุกอย่างมันยากเสมอ จนกว่ามันจะเสร็จ อารมณ์ประมาณว่าเมื่อเราเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันยากทุกตอนอ่ะ
อืม
มันไม่มีตอนไหนง่ายหรอก แต่มันจะง่ายและสบายขึ้นต่อเมื่อเราเสร็จแล้ว
เมื่อเราทำเสร็จทำมันจนเสร็จ
ใช่ส่วนพี่เอกก็เขียนว่า ไม่มีใครเอาวินัยไปจากตัวเรา
นอกจากตัวเราเอง
นอกจากตัวเราปล่อยมันไปเองแล้วของตัวเขาเขียนว่าอะไรบ้าง
ขอให้สนุกกับมนุษย์
ก็คือให้เรียนรู้มนุษย์มากขึ้นเนาะ ตอนนี้เราออกมาข้างนอกก่อนหาอะไรกินซะหน่อยหิวเกินไป หิวไงนะ แยกเขี้ยวแบบยักษ์ก็ตรงกับธีมยอยักษ์อ่านเยอะ
อันนี้เขายักคิวเยอะ
หิวแค่ไหน
มาก
ตอนนี้คือเราไม่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่านักเขียนที่เราอยากเจอคือเจอครบแล้วหลังจากนี้เจอใครก็คือกำไรละ
เห็นไหมเธอทั้งสองคนเลย
ได้เจอสองคนเลยใช่ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเมื่อกี้คลิปจะมั่วซั่วแค่ไหนเดี๋ยวดูเอาตอนตัดแล้วกันจะได้ตัดเมื่อไหร่ก่อนก็ไม่รู้ นี่เปล่างานไทยเที่ยวเมืองนี่เปล่าอยู่ดีๆก็เขาก็
อยู่ดีๆเขาก็พูดว่าเข้าไปกินอะไรข้างใน
ก็คงเป็นงานนี้แหละคงเป็นงานนี้แหละ
ขอบคุณมากค่ะ
เรานี่โชคช่วยมากเลยนะ
หรือว่า
นนทบุรีครับ
นนทบุรี ปริมณฑลนะจ๊ะ ขออนุญาตจ้ะ
อ่ะจาก vlog งานหนังสือสู่ vlog งานเที่ยวไทย ถามว่าเหตุเพราะอะไรเราจะไปหาอะไรกินงานเลิศอยู่นะ
มีถุงยาเลย
ของกินน่ากินอ่ะ
มีต้องไลน์ก่อน
ตัวเราจะหยุดตรงนี้ไม่ได้นะเราจะหยุดตรงนี้เริ่มต้นไม่ได้นะเราต้องไปทักจุด
มีเมี่ยงด้วยอ่ะ ไม่เอาอันนี้มีอยู่แล้ว
หลักๆเรามาหาอะไรนะ
ฮะ เรามาหาของกินเลย
ไปลองหาเลย
เรือกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้ไหมอ่ะไอ้น้อง
เอาเลยเอาเลยอยากกินอะไรเดินไปเลย เอาเลยเอาเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะทุกคน ดูก่อนว่าเอาอะไรดี เดี๋ยวหาอะไรกินของผมก่อนพี่ออมน่าจะได้แล้วพี่ออมเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวของผมหาก่อนว่าผมจะเอาอะไรเฮ้ยมีมิชลินด้วยทุกคน ไม่ใช่ยางรถยนต์นะแต่ว่า เป็นร้านอาหารมิชลินบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวหมดหรือยัง ไม่ดูเหมือนหมดเลย หมดยังครับ
มีค่ะ เป็นหมูย่างหรือว่าหมูย่างหมูกรอบผสมกันดีคะ
เอาผสมครับ
ได้ค่ะผสม
นี่บะหมี่หมูย่างบะหมี่หมูกรอบทุกคน โคตรน่ากินอ่ะรอ เดี๋ยวเราสแกนจ่ายก่อน
ได้เลยค่ะ หมูย่างค่ะลูก
ขอบคุณครับได้แล้วหนึ่งเมนู ดูต่อเอาอะไรอีก มางานหนังสือแต่ได้มาเดินงานอ้าวสวัสดีจ้า <laughs> เจอใคร
ร้านทองอะไร
เราต้อง
ใคร vlog อยู่เหรอ
ใช่มางานหนังสือ
มางานหนังสือนะ
หิว
นี่ก็มางานหนังสือเหมือนกันเนี่ยมางานหนังสือ
นี่ก็มางานหนังสือมางานหนังสือแนวไหน
หนังสือแนวหิว
อ่านสักเล่มไหม
อะไรเนี่ย
อ่านสักเล่มไหม
อ่านจากเล่มได้เลยอันนี้อะไรเนี่ย
บะหมี่
บทนำน่ากินจัง
<laughs> เจอเฉย
เอ้ย
มาเดินนานยัง
เป็นไงบ้าง มาตั้งแต่บ่ายเที่ยง
เหมือนกันหาที่จอดรถไม่ได้
โอเคไม่นั่งบีเอ็มมา
ฮะ
ไม่นั่งเอ็มมา
ขับรถออกมาแล้วไง
โอเค เป็นไงตรงนี้
ก็ เดี๋ยวเดินต่อ
โอเค
กินก่อนแล้วเดี๋ยวเดินต่อ
บล็อกอยู่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่รู้จะได้ใช้แค่ไหน
โอเค
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลาตัดไหม เจอกัน เจอพี่ครับเจอพี่ไปกันต่อหาอะไรกินกันต่อ ตรงนี้เหมือนจะเป็นพวกเครื่องดื่มของจุกจิกนะจ๊ะ มีโรงคั่วกาแฟด้วย ถ้ากินกาแฟตอนนี้ก็คือมึนหัวแน่นอนเป็นสินค้าตรงนี้เป็นสินค้าเป็นแบบว่าผ้ามัดย้อมใดๆ อิ่มหนำสำราญใช่ไหมตัว เดี๋ยวลงข้างล่างกัน เมื่อกี้ไปดูงานเป็นไงบ้าง
งานไหนงานของกิน
งาน
ของกินเยอะดิ
เดี๋ยวไปลุยงานหนังสือต่ออีกนิดนึง น้ำแตงโม นี่มีแมวตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิ
นี่ขนาดนั่ง
มีแมวยักษ์ แล้วก็ยักษ์อยู่ด้วยกัน นี่ เรามาเยี่ยมยักษ์ เยี่ยมยักษ์ ยักษ์หลับ เราสามารถมาเยี่ยมยักษ์ได้ตรงนี้
ลองชิมน้ำแตงโมได้ไหม แปลกๆไหม KFC ก็มีนะ ถ้าตัวยังไม่อิ่มกิน KFC ได้
ใครยังไม่อิ่ม
ถ้าตัวยังไม่อิ่ม
เอออิ่มแล้ว อิ่มมากด้วย กินไข่ไปตั้ง3 ลูก ไป ลุยข้างในกันต่อ นี่โปรโมชั่นที่เขาบอกเมื่อวานเนี่ย รับแลกคะแนนบัตร KTC แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืน 18% เพียงใช้จ่ายผ่านบัตรทุก 500 บาท บวก KTC Forever ทุก 500 คะแนน ลงทะเบียนรับเครดิต ที่บูธ KTC เลข S28 ก็เป็นสิทธิประโยชน์ของบัตร KTC ครับตัวเวลาตัวเดินงานหนังสือตัวชอบแบบ เดินสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วเจอบูธไหนที่อยากเข้าก็เข้าหรือว่า
หาดูก่อนว่าบูธเกี่ยวกับการหนังสือ ไปเดินบูธนั้นเลย แล้วก็ ปลายทางระหว่างทางก็คือเก็บไปเรื่อยๆ
นี่ คุณพี่เจ้าขาในหนังเรื่องนี้สนุกละครเรื่องนี้สนุกนะไปเราเดินกันต่อ โอเค ตอนนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวติดต่อพี่ออมก่อน เพราะว่าแยกกันตะกี้ โอเค ติดต่อพี่ออมได้แล้ว พี่ออมบอกว่าอยู่ MRT แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับกันแล้ว ปีนี้ก็ นี่ก็เป็น vlog งานหนังสือสำหรับปี 2025 เนาะ ก็เป็นรอบเดือนมีนานะครับ ซึ่งปกติงานหนังสือก็จะมีอีกรอบนึงคือรอบเดือนตุลาคมเนาะ เดี๋ยวรอดูครับว่ารอบเดือนตุลาคมเนี่ย งานหนังสือจะจัดขึ้นประมาณช่วงไหนนะครับ ปีนี้ถามว่าเจอคนเยอะไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักเขียน แล้วก็ influencer ที่เคยเจออยู่แล้วก็จะเป็นพี่เติร์ด นะครับ แล้วก็ พี่เอนิ้วกลม ปีนี้ได้เจอพี่แท็บด้วยนะแล้วก็ปีนี้ได้เจอครูพี่แอนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้ามีเวลาตัดคลิปก็จะตัดคลิป vlog นี้ให้ดูนะครับ ว่า vlog นี้งานหนังสือสนุก แค่ไหนนะครับ เป็นปีที่รู้สึกว่า คุมสติในการซื้อหนังสือได้มากขึ้น แต่ก่อนอะเราจะเหมือนแบบ เฮ้ยเราอยากเจอนักเขียนคนนี้เราก็จะ ซื้อหนังสือเขามา เพื่อที่จะได้เจอเขาแต่บางทีอะ สุดท้ายหนังสือที่เราซื้ออะ มันไม่ใช่หนังสือที่เราอยากอ่านจริงๆมันเลยกลายเป็นว่า เราก็ไม่ได้อ่าน แล้วก็กลายเป็นหนังสือกองดองอยู่ดีนะครับก็เลย ปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากอ่านเรื่อง AI เราอยากอ่านเรื่อง คณิตศาสตร์เราก็มุ่งไปที่เอเชียบุ๊ก เอาหนังสือคณิตเอาหนังสือ ด้าน Data มาอ่านโดยตรงเลยโอเคตอนนี้เราเข้ามาโซน MRT แล้วเดี๋ยวโทรหาพี่ออมก่อนดีกว่าปีนี้ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามานะฮะเพราะว่าอยากขับรถมาแล้วขับรถมาก็คือ หาที่จอดใน ศูนย์สิริกิติ์ยากมาก มาวันอาทิตย์หาที่จอดรถยากมาก
สถานีพหลโยธินสถานีอิสรภาพ
นะฮะ โอเคเราอยู่ป้ายเมโทรมอลล์แล้ว
สถานี
จ๊ะเอ๋ เจอพี่ออมแล้วอุ่นไหม
อุ่นขึ้นเยอะเลย
ตอนแรกพี่ออมบอกว่าพี่ออมหนาว
ปวดจมูก
ปวดจมูกเลยใช่ไหม ไปเรากลับกันมาระหว่างเดินทางกลับ recap หน่อย อุ้ย อุ้ย กำลังมองเลยไหนงานหนังสือปีนี้เป็นไงบ้างถ้าโดยรวมสำหรับเขาเขาก็ว่ามันก็เหมือนเดิมเนาะ
มันเหมือนเดิม
แต่
แต่ว่าเขาชอบ ของพี่นิวกลมเนี่ยเพราะว่าของครูอะหนังสือที่ชอบ มันตรงกับไทยไงมันตรงสไตล์ มันก็เลยเป็นหนังสือที่อยากได้เยอะ
ปกติเราจะมาคูปอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
ใช่
คูปอะปกติเขาจะมีแค่
จะมีแค่หนังสือเขาเอง
ใช่จะมีแค่หนังสือเขาแต่ปีนี้คือเพิ่มมาคือแบบเป็นหนังสือสำนักพิมพ์อื่น
ใช่
ที่พี่เอนิ้วกลมบอกว่า
เขาเองก็อ่าน
อันเนี้ยเขาก็อ่านใช่
หรือว่าแบบเพื่อนเพื่อนแนะนำมาอะไรเงี้ยเขาก็เอามาค่ะ
ใช่และปีนี้เป็นปีแรกที่ตัวต่อแถวขอลายเซ็น
ใช่ เขินๆอ่ะ
พอไปนั่งจริงอ่ะมันเคว้งกันนะ
มันแบบ มันแบบ
อยากคุยกับเขาอะแต่แบบนึกไม่ออก
คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรดีอ่ะ สวัสดีค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ได้ก็คือพี่ออมซื้อเป็นโปรโมชั่นแบบ3เล่มฟรี1เล่ม
อืม
อีกเล่มเลือกเป็นเล่ม Unstructure
ของพี่รวิทย์
ของพี่ลวิทย์คือเขาก็ซื้อเป็นหนังสือ AI กับ Math เขาอยากอ่านเรื่อง AI กับ Math เพราะว่าปีนี้เขารู้สึกว่าเขาคุมความคิดได้ว่าเฮ้ยอยากได้หนังสือแนวนี้ จะเอาแต่แนวเนี้ย คือปกติเขาจะซื้อทุกแนวเลยเว้ยพัฒนาตัวเองฮิวใจ
เออก็หลายๆหลายๆแนว
แล้วบางทีอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรทำไมเราต้องฮิวใจอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนอารมณ์แบบว่าเขาว่าดีเราก็ซื้ออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่แบบอารมณ์แบบเฮ้ยเล่มเนี้ย must read นะเล่มเนี้ยต้องอ่านนะอะไรเงี้ย
มันเป็น must read ของคนอื่นอะ
แต่สุดท้ายเราไม่ได้อินเรื่องนั้นอะแล้ว เราก็ไม่ได้อ่านจริงๆแล้วโอเคเรากำลังจะเดินกลับรถ
เย่
และนี่ก็คือ vlog งานหนังสือมีนา ไม่รู้ตุลา 2025 จะมาอีกไหมไง มันมีงานหนังสืออีกรอบนึงเอาเป็นว่าไอ้รอบเนี้ยอ่านให้หมดก่อน
อ๋อ อ่ะรอบนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปรอบหน้า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปรอบหน้าเนาะ คลิป vlog รอบนี้ก็จะประมาณนี้เนาะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับระหว่างนี้นะครับใครที่แวบเข้ามาดูช่อง GoodBullet นะฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด share กด Subscribe กดติดตาม13579ทีอย่ากด2468ทีไม่เอา <laughs> มันจะไป unsub เอากดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆหลังๆ GoodBullet ลงเป็นคลิป short ละ <laughs> ลงเป็นคลิป short เยอะขึ้นนะครับฝากแล้วก็ตอนนี้หลักๆ GoodBullet มีใน TikTok IG แล้วก็ YouTube 3 ช่องทางนะครับฝากติดตามด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอชมครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย เอามือปิดกล้อง จบคลิป